วันนี้เป็นครั้งที่ สิบแปด วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านายสุวิสิทธิ์ ก้านจักร ขอถวายเสียงสวดมนต์สาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho ภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะมัสสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัจจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกัมเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสติเกปเจกคาถาภาเสยามติอัตโคตาเทวตาเสยถาปิ นามะพลวาปุริโสสมัญจิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยภวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอัตอาคะตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทะหังสุอิตตะอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะหิตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาคีลังเจตวาปลีคังอินทคีลังโอหะจัมมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักุตมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตา เส นะเตคมิสันติอปายภูมิงปาหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตานังปฏิตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมปันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอทะวเอตทะโวจะ สิโลกมนุษย์กัสสามิยตตภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมานาวิลาปิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสะศาสนังเตสัมปตุระหุญาณังอะมะ นุสสานะทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอตะสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะปัตมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุง ทิสาสปาพุตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะวาวคิตวานะจักุมาตโต อมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิคันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุอุปโส สัตตะสหัสสาวายขาภุมมากัปปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาหิมวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังปิโยนังสตสหัสสังยคานังปะยิรูปาสติกุมพิโรราชคหิโก โสปาคะสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตารโตปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะมหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักกินันจะทิสังราชาวิรุณหูตัปปสาสติกุมปัทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะมหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะมหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตารัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยัคขนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะมหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาอัตตังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจะกินุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปจจิโคเจวะติมพโรสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุปิโมทนาทะมะทะมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อาทากูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพลสะตะราอาคูปายาคาสหยาติปิยามุนาทตารถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตถานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสนาหิวาจาหิอุปวหะยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิตติสุติติจะ ปรา ปหาราโทนมุจีสห นโมจีสห สตัญจะปริปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามกา สนหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิ สมโยธานิภัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วารุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสห เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน มุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนตูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรกิตา สุริยัสสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวา อาคู มันทวลาหกา วสุนังวัสโวเสโท สโกปะคะปุรินทโท ทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน มุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชลมักกิสิขาริวะ อริทกาจะโรชาจะ อุมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยะ รุจิราอาคูอาคู วาสวนีสิโน ทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสามนุสุตตมา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสห โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามตาหารคชา มิสกา จยสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามา กัตถคาจยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสธา โชตินามาจะอาสาวา นิมานรติโนอาคู อัฏฐคูปรณิมิตา ทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเต เทวนิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอคันชุงเย จันเย สัทธิสาสห ปวุฒชาติมัคคีลัง โอทะโอคะตินนะมนาสวัง ทะเขโมคะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะ อุตาอิทิมโตสห สนังกุมารโรติโสจะ โสภคะสมิติงวนัง สหัสพรัมมโลกนัง มหาพรัมมพิติทภิ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยัสสสิโส ทะเสถะอิสราอาคู ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเปอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันติยังเอถาคันหถะปันทถะราเคนะปันธมัตุโวสมันตาปริวาเรตะมาโวมุจินทโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะตาสรังกตวาเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตอาสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังคาเมพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหปุเตหิ สาวกาเตชเนสุตตาติ แปดบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิกทาเยตตระโคภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิเทวเมภิกเวอันตาปปชิเตนะ นะเสวิตพาโยจายังกาเมสุกามะสุขาลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปตุชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิละมัฏฐานุโยโคทุโขอนาริโยอนันตสันหิโตเอเตเตภิกเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคสาภิกเวภิชมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโคปนะภิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัพพโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังสกิเตนะปัจจุทาปัจจุปาทานคันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตตระตตราภินันทินีเสยติทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคนิโรโธจาโก ปฏินิสโคมุติอนาลโยอิทังโคปนะภิกเวทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโคปฏิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเมภิกเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโคปริทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโคปนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเมภิกเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตตันติเมภิกเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริสัจจันติเมภิกเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริสัจจังภเวตพันติเมภิกเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภวิตันติเมภิกเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ ยาวกีวันจะเมภิกเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวัน ติปริวัตตังทวัตสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวหังภิกเวสเทวเกโลเกสมาลเกสปัมมะเกสสมณพามณิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอะ ถาหังภิกเวสเทวเกโลเกสมาลเกสปัมมะเกสสมณพามณิยาปชายะสเทวมนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ญาณัญจะปนเมทัสสนัง อุทปฏิอกุปปา เมวิมุตติอายะมันติเม อายะมันติมาชาตินติธานิปุนัพพโวติอิมะทะโวจะภควา อัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุงออิมัสมิงจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมเนอายมโตโกนทัญญสะวิรชังวิตมลาธรรมจักขุงอุทปฏิยังกิจิสมุทยังยะธัมมังสัพพทังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเกกุภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาพลานัสยังอิติปตเนมิกทาเยอนุนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนจิวาโลกสมินติภุมนังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมหาราธิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราธิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมานรตินังเทวนังสัทธังสุตวาปรนิมิตวะสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมิตวะสวัตตีนังเทวนังสัทธังสุตวาภมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาลานัสสิยังอิสิปตเนมิกทายอนุตตรังธรรมจักกังปฏิวัติ ติตังอปปติวัตติยังสัมมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวา มาเรนวาพรามุนาวาเกนะจิวาโลกสมินติอิติหะเตนะคเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโทอภุคคจิอายัญจะทัสสะหัสสีโลกธาตุสังกัปปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปตุระหุสิอติกเมวะเทวนังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตตะโพโกนทัญโยอิติหิหังอายัตมโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสิ อโหสีติ เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติสิทธมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญโกปัจจตังเวทิตัมโพวิญญูหิติสิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ สิบสามพระคาถาชินบัญชรชนาชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสราเสเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หัตถเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจันทกิเนโกนทัญโยปิติภากัสมิงโมคลาโนจวามเกทะกิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุลากัสสโปจะมหานาโมอุปาสุงวามโสตเก เกสโตปิติภากัสมิงสุริโยวะปพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัตเนนิจัง ปฏิทาสิคุณากโร ปุโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทศิวลี เทราปจะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะ เสสาสิติมหาเทรา วิชิตาชินสาวกา เอตาสิติมหาเทรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีรเตเชนะ อังคมังเคสุ สันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัชคังปัจจโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง คันทะโมระปาริตัญจะ อาตานาติยสุตกัง อากาเสชัตนังอาสิ เสสาปการสันติตา ชินานาวรสังยุตตา สตปาการะลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชันตุปัตถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชระมัชฌมิวิหารันตัง มหิตเลสทาปเรนตุมังสพัง เตมะหาปุริสาสภา อิเจวะมันโต สุคุตโตสุรโคชินานุภาเวนะ ชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัตตมานุภาวะปาลิโต จารามิชินปัญชเลติสิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมปินิม มิตสาวุตันตังครีเมขลังอุติตุโคละเสนมารังทานาทิธรรมวินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกมวิยุจิตสัพพรติงโครัมปนาลวกะมัคขะมะทัตถยคังคันตีสุตันตวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงกชวลังอติมัตตภูตังทาวกิจักกมัสสิเนวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกัตมุตรังอิวะคพินียจินจายทุตวัจนังชนกายมัจเจสันเตนะโสมวินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปจลิโตจิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุจคังวิพุตังมหิติงปุตเตนะเถระพุจเคนะธมาปยันโตอิทูปเตสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิตพุจเคนะสุตตะหาทังพรหมังวิสุทธิชุติมิตภกาทิทานังญาณกเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวัจโนทินันติเนสรเตมตันตีหิตวานเนกวิปิตานิจุปตวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโทหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหนตุชยมังโหนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุหุติตังสุกโนสุมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปตะกินังกายกัมมังวาจากัมมังปตะกินังปตะกินังมโนกัมมังปณิติเตปตะกินาปตะกินานิกตวานลพันตเตปตะกิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสถีภวันตุเต สิบห้า ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารติวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจภิกโวสรามิกาธนปฏิ ปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิมาคะจะอิสรา สัปปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสเปปิทุกขสะกรุนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสเปปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรัคันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรัคันตุสัพพทาสิบหกเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาจนิตุขาปยปตาจนิปยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอมิหิ สัพพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภะภาวนาภิรตาหุนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถา หุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสหนึ่ง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสสอง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสสาม สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสสี่สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสห้า สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสหก ปัจเจพุทสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสเจ็ดสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสแปด สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสเก้า ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอบุญบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรค และมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีสาธุ